อู้ วัวงามแท้นี่ มันลอยบางวัวงามก่อนนะ ป้างัวแม่นางสองตัวงามขนาดเลย ป้าติโต งามขนาดเลยผู้เจ้าคนอยู่ใส่น้อมาลอยบางงัวงามเลยเด้อนี่ คุณยายแดงมาลอยบางงัวงามเลยเยอะเยอะอย่าหันหน้ามาคอยเลย ใจเย็นใจเย็น มาเบิ่งซื่อๆจ้ามาเบิ่งซื่อๆ ขอเบิ่งเน่เห็นว่าหุ่นงามก็ได้ โอ้ ขักแท้งัวสองตัวแม่นางอันนี้ โอ้ คือใจร้ายแท้
ผูกเล่นมานั่นได้ตัวนี้
โอ้
งัวเจ้าของคันเจ้าของเป็นหยัง
บ่
เออ
เป็นอย่างเพิ่นใจให้บ่แม่นี่ฮะ
เพิ่นเออเพิ่น
เพิ่นห่วงลูกบ่
อยากมีแววเนี่ยได้เพิ่นนี่
โอ้ เพิ่นห่วงลูกเนาะ โอ้ธรรมดางัวใหญ่ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งงัวงามน้ำนี่ งัวพันธุ์ผีสังเมโอ้ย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 ข่อยบ่เข้าใกล้แล้วอันนี้ฮะ
เบิ่ง ไว้
เฮ้ยโอ้ยบ่เข้าใกล้บ่เข้าใกล้
เบิ่ง จะเสได้นี่
อ่า
เบิ่ง
เอ้าผู้ผู้อื่นเข้าใกล้บ่ได้เลยบ่นี่
อืม
โอ้เข้าใกล้บ่ได้
มันจะเจ้าของ
บ่
อ่า
อ่ะอันนี้ได้ซะอันนี้ได้ซะอันนี้ได้ซะ
น่ะเบิ่ง
เฮ้ย
อันนี้พยานคนอันนี้
อ่ะบ่ย่านบ่อันนี้ฮะ
อืม
อุ้ย มันก็เป็นตาย่านแท้บัดนี้
ยอยอย
โอ้เห็นเดี๋ยวมันสิใกล้งัวได้มันสิมาถามราคางัว <laughs> เอา เอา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 
อ่า
ป้าดิโต เอาเพิ่งไกลๆก็ได้ดอก ป้าแม่นางสองตัวนี่จักเดือนจักปีแล้วนี่คะ
ในหน้าของตัวนี้หักเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแน่อันนี้ค่ะ
แม่น
ว่าเจ็ดเดือนคือใหญ่แท้
เออ
ออกนมแล้วบ่นี่คะ
ตัวนั้นออกแล้วตัวนี้ยังตัวนี้ออกแล้วตัวนั้นยังใกล้จะออกแล้วล่ะ
อ๋อยังบ่ออกนมบ่งัวซ้ำนี่
ยังกำลังห่างตัวนี้ออกแล้วตัวนี้แดงนี่
บ่
แดงเบิ้ง
มันคือใหญ่แท้งัวเจ็ดเดือน
โห
ป้า
เบิ้งแม่มันนะวะงอนพันงอน
ติโต งัวพันธุ์ผีสังอันนี้ค่ะ
งอน พันบาซินเนี่ย
บราซิล
เออ
อันลูกนี่บราซิลบ่นี่
ลูกเป็นซีวาย
ซีวาย แม่บราซิล
อืม
ป้าติโตโอ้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  ป้าติงัวผีสังเป็นตาย้านอันนี้ อันแม่นางอันนี้นี่ มีคนมาให้ราคาแล้วบ่คะ
มีแล้วครับ
เขาให้เท่าใดคะตัวนี้
เขาให้ สี่หมื่นสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดโอ้ยังบ่ขายอยู่
ครับ ยังบ่ขายทวงนี่
ผู้เจ้าของอยากได้เท่าใดบัดนี้
อยากได้หกหมื่น
ตัวหนึ่งนี่บ่อยากได้หกหมื่น
แมน
โอ้หมายความว่าถ้าได้หกหมื่นเนี่ยจะขาย
ขาย ตัวละหกหมื่น
ตัวละหกหมื่นแม่นางสองตัวนี่ค่ะ
ตัวเล็กเออ
ตัวละหกหมื่น
ครับ
สองตัวก็แสนสอง
ครับ
โอ้พี่น้อง แค่นผู้ใดอยากได้งัวพันธุ์นี้ มาติดต่อเพิ่นเด้อ
แม่ แม่มันซื้อตัวละเจ็ดหมื่นละแสนสี่แม่มันนะ
โอ้แม่มันหาซื้อตัวละเจ็ดหมื่นแสนสี่สองตัวนี่
แม่น แม่น
ถือผ้าแม่นบ่ถือมาค่ะเป็นงัวท้อง
แม่นเป็นงัวท้องท้องมาและค้ลอดเลยเด้
โอ อันนี้ลูกออกมาแล้ว
แม่น
วันนี้สิขายลูกตัวละหกหมื่นนะคะตัวละหกหมื่น อืมงัวตัวหกหมื่นซ้ำนี้เนาะ ถ้าได้หกหมื่นนี่ปล่อยเลยบ่นี่คะ
ปล่อยเลยครับ
โอ
ส้องตัว ตัวละหกหมื่น
ผู้ใดอยากได้งัวงามมาทางนี้เด้ออันพันอย่างก็ว่าไหมเนาะ
ซีวาย
ซี วาย ตัวแม่มดเนาะสีก็งามสีก็สวยๆเขาใกล้บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นย่านคน
แม่น เป็นญาติคนนะ
คุณยายแดงก็ย่านงัวคือกัน
<laughs>
<laughs> ถ้าผู้ใดอยากได้งัวงามมาทางนี้นะคะ คุณน้าอ่อมบรรณาศรีนวลค่ะตำบลโคกสว่าง อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมค่ะมาถามหาได้ งัวคุณน้าอ่อมมีอยู่สี่ตัวเนาะ
ครับผม
มีแม่สองตัวมีลูกคนละตัวรวมเป็นสี่ตัว
ครับลูกกับตัวตัวแม่เบิดลูกก็ดี
โอ้ลูกกับตัวแม่หมด อันนี้เป็นลูกแรกเพิ่นบ่คะหรือลูก
ลูกแรก
โอ้มีแต่งัวแม่นางซื้อมาหาเนาะ
ครับ งัวแม่นาง
ยังอ่อนๆอยู่เลยงัวนี่
แม่ผสมแล้วทั้งสองตัว ตัวแม่แม่นั้นผสมมัน ช็อกโกแลตนะ
โอ้ช็อกโกแลต
แม่นตัวนี้ผสมมันสติงเล่
โอ้มีแต่พันธุ์แจ๋วๆทั้งนั้นเลย
อ่า
มีหลอดให้เบิ่งพร้อม
มีหลอดมันใบมัน
โอ
ที่จะร่างเขียวนะ
้ใบก็มีเรียบร้อย
มีใบเรียบร้อย
แม่มันนี่เด้บ่ขายบ่หรือเอาไว้ทำพันธุ์
แม่มันเอาเว้นทำพันก่อน
แต่ลูกนี่จะขายถ้าได้ราคา
ลูก จะได้ราคาขาย
ถ้าโดนใจนะคะถ้าโดนใจ
แม่น
ได้ราคาตามเว้ากันนะปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณน้าอ่อมหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ผ่านมาเลยมาถามราคางัว
ครับครับครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ